สวัสดีค่ะทุกคน ช่วงนี้ถ้าใครเข้า TikTok หรือว่า Facebook นะคะ ก็จะเห็นหลายๆคนนะคะที่เขาทำคลิปสั้นกัน ซึ่งก็มีหลายคน บอกว่าการทำคลิปสั้นสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้นะคะ ก็เลย อยากลองดูว่าจริงๆแล้ว มันจะสามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้จริงๆไหม เพราะว่าตัวเองก็ชอบถ่ายคลิปถ่ายรูปอะไรอยู่แล้วอะค่ะ เวลาไปเดินทางไปที่ไหนหรือว่ามีโอกาสได้ไปเที่ยวที่ไหนก็จะอัดคลิปจะถ่ายวิดีโออะไรพวกนี้ หรือว่าเป็นภาพนิ่งต่างๆกลับมาอยู่แล้วนะคะ ก็ บางที เราก็มีโอกาสเข้าไปศึกษาวิธีการนะคะในการทำคลิปสั้นหรือคลิปรีลนะคะ เขาก็จะบอกมีหลายๆคนมาให้เทคนิคต่างๆมากมายนะคะ เกี่ยวกับการทำคลิปต่างๆ ก็ เราก็มือใหม่ก็ลองมาหัดทำดู แล้วก็ มีการตัดต่อคลิป มีการพากย์เสียง ซึ่งจริงๆ ส่วนตัวแล้วก็ ถ้าใครหลายคนรู้จักก็คิดว่าเราเป็นคนพูดเก่ง แต่เวลาที่แบบ อยู่ในสถานที่จริง แล้วแบบจะทำวิดีโอ แล้วก็อัดเสียงเข้าไปด้วยอย่างเงี้ย ก็ มันไม่ได้ถนัดเหมือนกับการที่เรามานั่งพากย์เสียงทีหลังจากที่เราถ่ายวิดีโอหรือถ่ายคลิปมาแล้วนะคะ บางทีมันก็คิดไม่ออก แต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากลอง เขาเรียกว่าอะไรอะถ่ายทอดสดใช่ไหมคะ หรือไลฟ์สด ลองดูว่า จะมีคนเข้ามาดูหรือให้ความสนใจกับคลิปกับวิดีโอกับคอนเทนต์ที่เราทำขึ้นไหมอย่างเงี้ยค่ะ ก็เป็นอะไรที่ท้าทายแล้วก็น่าสนใจสำหรับเราพอสมควรนะคะ ก็ จริงๆแล้ว มีกิจกรรมหลายๆอย่างในชีวิต ของคนเราที่แบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ ใช้ชีวิตประจำวัน เรื่องของการท่องเที่ยว เรื่องของการ ทำงานนะคะ ซึ่งถ้าใครสนใจเรื่องไหนอยากให้ทำอะไรก็สามารถเสนอแนะเข้ามาได้ หรือว่า ถ้าถูกใจคลิปนี้ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ รบกวนกดติดตามให้ด้วยนะคะ จะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะคลิปที่เห็นนี้ก็จะเป็นสถานที่ ซึ่งอยู่ในตัวอำเภอกุมภวาปีนะคะ พอดีเราได้มีโอกาสได้ไปก็ชอบนะคะ ชอบใจตรงที่ว่าที่นี่